Contraband Police
ตำรวจเถื่อน
ไม่น่าใช่นะเอาเป็นว่ารอบนี้อย่าไปฟัง Google ละกันครับผมเกมนี้ก็คือตำรวจตรวจสินค้าต้องห้ามฮะ เป็นบรรยากาศด่านตรวจคนเข้าเมืองที่สงบสุขซะเหลือเกินถ้าเกิดไม่นับกลิ่นอันโอชะของอะไรก็ตามที่เรียกอีกามาอยู่ในฝั่งหนึ่งของป่านั่นฮะ รับประกันว่าไม่ใช่ร่างไร้วิญญาณของพวกข้ามเขตแดนมาแบบผิดกฎหมายหรือว่าแอบเอาของเข้ามาเลยจริงๆแล้วก็ในเกมนี้นะครับผมเราจะทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองซึ่งสิ่งที่เราต้องทำก็คือตรวจหาของผิดกฎหมายถ้ามีวอดก้าก็ยึดเอาล่ะไปเหมือนว่าหัวหน้าจะเรียกให้เราเข้ามาในห้องนี้ ปึ๊บดูซิ แฟ้มเอกสาร อืมตอนนี้เปิดโฟลเดอร์แล้วตรวจสอบคู่มือเอกสารของคุณ โอเคได้ข้อมูลอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะล้านแปดครับผมอะ skip แล้วก็ไปรอคนดูด่าเอาในช่องคอมเมนต์ดีกว่าครับผมเอาละเยี่ยมมากมาเริ่มได้เลยดึงคันโยกเพื่อให้คนขับคนแรกเข้ามาในเขตควบคุมชายแดนรับทราบครับผมหัวหน้า เอาละ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่อ่า ที่นี่ชายแดนอะไรเนี่ย อาคาลิสตันยินดีต้อนรับสู่เขตชายแดนอาลิสตันครับผม ขอเอกสารหน่อยครับ
Propša rado. Všem budu eto pariatko.
ผมไม่รู้ว่าคุณพูดว่าอะไรแต่ว่าแม่คุณสบายดีครับผมอะไรไหนเดอเซ เอาถ้าเรื่องอีกกูบอกขอเอกสารเพื่อน
Arosko propša amana.
บัตรประจำตัวประชาชนเมตี้โวคอฟเมตี้ตรวจสอบเอกสารให้ตรงกันแล้วก็โอ๊ยหุบปากไอ้ผู้บัญชาการดกวงหวีปลาหัวแตกแบบทรโขงค่ายนี่จะดังไปไหนหูเกือบแตกเจ็ดแค่ อะไรเอกสารดูดีนะเพื่อนตรงทุกอย่างไม่มีอะไรผิดพลาดอนุมัติเข้าไปได้ หน้าตรงปกทุกประการ ขอมีความสุขในวันนี้ โชคดีเหมือนกันสหาย มุ่งความรุ่งโรจน์ให้อาคาเดียส กูลืมชื่อประเทศเอาไปว่าอะไรสักอย่างเถอะเยี่ยมมากนะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องเรียกคนขับคนต่อไปเพื่อมาควบคุมโอเครับทราบ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ด่านตรวจประเทศอาคาเดียครับผมรอบที่สามยังจำไม่ได้เหมือนเดิมสวัสดีครับเอาอะไรผิดกฎหมายเข้ามาหรือเปล่าฮะหนวดนั่นซ่อนแพ็กยาหวานไว้หรือเปล่าไหนดูซิมีอะไรมั่ง นาวเบิร์กอาลิฟ ตรงมาจากนครเอแคร์ หวานเลยอะไรหมายเลขหนังสือเดินทางไม่ตรงกันอ่า เฮ้ยเพื่อน เลขหนังสือเดินทางไม่ตรงกัน มีอะไรสวยฮะ อะไร ต้องเปิดไฟ ยู วี สองหน้าไหมครับผมไปหน้ามีพิรุธทำไมเลขที่เอกสารไม่ตรงกันเพื่อน ไม่อนุมัติไปพ้น ออกไปจากเขตแดนกูผมกำลังทำผิดพลาดครั้งใหญ่ เองสิบตัวผิดพลาด ไปขับรถวนกลับไป แล้วไปฟ้องแม่ด้วยว่าไม่ผ่านด่าน อะไรคนต่อไป ยินดีต้อนรับสู่ด่านอาคาเดียนะครับผมรับประกันได้ว่าพวกเราไม่น่ากลัวและไม่ตรวจอะไรที่ล่วงเกินของท่านผู้ทาน
Snego dajna.
สวัสดีครับผมคุณลุงฉันเป็นเขาที่สวยซะเหลือเกินไม่ทราบว่ามาทำสแต็กอย่างอยู่ที่นี่ครับขอตัวเอกสารได้ไหม เอาล่ะได้โอเคขอบคุณที่ให้ความร่วมมือครับผม เอเลน เอ่อไม่ทราบว่าบรรพบุรุษลุงชื่อว่ายิเมียหรือเปล่าเอาล่ะบอกตามตรงลุงผมไม่กล้าให้ลุงเข้ามาในเขตแดนของเราอย่างแรงเลยเพราะว่าผมกลัวว่าลุงจะไปก่อเรื่องเข้าเรื่องระดับชาติเลยแหละเออ แต่เอกสารของลุงไม่มีอะไรผิดพลาดเลยเว้ยเอาล่ะก็ ถ้าเกิดจู่ๆให้ท่านบุกออกมาก็อย่าให้ชาวบ้านเขารู้หรอกกันว่าเป็นความผิดผมฮะ เอาเดี๋ยวผมเปิดรถนางได้ด้วยเหรอเนี่ย แล้วลุงข้างในมีอะไรเปล่าหืม สู้อะไรไว้เปล่า อืม ดูเรียบร้อยดี อะ บอกกินเปรี้ยวนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรไปได้โชคดีคุณเอเลน เอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมยังไม่ได้ให้ลุงอันนี้ไปเลยเออแล้วผมต้องทำไงอ๋อใช่อ่าต้องบอกว่าอนุมัติ โอเคอนุมัติโชคดีนะครับผมคุณเยเกอร์ ไป อ๋อแล้วก็อ่า รถนางไฮเทคว่ะตัดบุ๊กกูซะงั้น เอาละแล้วก็ เชิญครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่อาคาลิสตันนะครับผมพูดแต่ละครั้งไม่เหมือนกันสักรอบแต่อย่าใส่ใจเลยสหาย อืม อะไรใส่ด้านหลังมาเนี่ย สวัสดีครับ มาทำอะไรที่นี่ครับ สวัสดีครับท่านสวัสดีครับผมมาทำอะไรที่นี่เอ่ยหมาพ่อเหรอครับ เอกสารไม่ตรงกันอีกต่างหากแม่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 นอกจากวันอันนี้หมดอายุไม่พอ อืมดูเหมือนว่าจะเป็นเอกสารปลอมซะด้วยนะทำไมถึงปลอมเพื่อนบอกได้เปล่า ฮะ ตอบได้แค่ไม่เป็นไรเวรกรรมเอาละไม่อนุมัติ เราน่าจะต่อรองกันมาได้มากกว่านี้อีกนิดหนึ่งฮะ
Tapot.
แค่ไม่ แค่ไม่อะไรฮะ ดีๆนะตรวจพบไม่เจอของเอาละข้างใต้รถมันมีอะไรปะอย่าเพิ่งขับนะอย่าเพิ่งขับกูตรวจของอยู่ขอโทษครับผมผ่านไม่ได้เรื่องของเองเพื่อน <laughs> ผมกะจะจับผิดมันแต่แบบไม่ได้เฉยเลยเอาละเอาละเอาละวิ่งตามไปวิ่งตามไปวิ่งตามไปเออ เอา คุณไม่สามารถออกจากอาณาเขตของอาคาลิสตัสโอเคแล้วไป เอาละแล้วก็ตอนนี้คุณสามารถไปที่อพาร์ตเมนต์ของคุณและพักผ่อนได้อพาร์ตเมนต์เหรอ อ่า อพาร์ตเมนต์ indeed หรูหราน่าอยู่ซะเหลือเกินอะไรเพื่อนอ่ามีความเห็นอะไรกับอพาร์ตเมนต์แสนหวานนั่นมั่ง
Vajvasidu.
อาบาซิโดยังเช่าเช่าบิงชิลิงอะไรพูดกับนางไม่ได้แฮะนางทักแค่นั้นแล้วก็จบไปเลย เอ๊ะมันต้องมีอะไรแถวนี้แหละเอาล่ะผมขอเช็คพื้นที่รอบๆแถวนี้ก่อนตามสไตล์ของผมนะครับผมเผื่อมีอะไรให้สำรวจอะไรให้หยิบอะไรให้ทำลายเอาล่ะข้างในป่านั้นไม่มีอะไรเลยครับโคตร clean ฉะนั้นผมจะไปดูในส้วมนี่ดีกว่า เช็ค อยู่เป้า นบ โอ้นั่งได้ด้วย แล้วก็ข้างในนี่ดูไม่มีอะไรโอ้โหเพิ่งสังเกต ทำไมมันเละขนาดนี้วะเนี่ยรูตรงกลางอย่างใหญ่อย่าบอกนะว่ามีคนเล็งพลาดเนี่ย อีผมไม่เพื่อนร่วมงานเป็น stormtrooper แน่เลยฮะ เล็งให้ลงโถส้วมมันยังเล็งไม่ตรงเลยเอาละมาเช็คดูดีกว่าว่าตรงนี้อ่า พักผ่อน อ๋อมันกะจะให้ผมนอนเลยสินะแต่แอบยังไม่ค่อยอยากนอนเท่าไหร่แฮะเรามาเช็คตัวอื่นดูก่อนอันนี้คืออะไร จดหมายเหรอ สำนักข่าวเสียงของอากาลิสถานวันพฤหัสที่ สิบหก เมษายน หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง เปิดเผยการร่วมมือด้วยกันนิโคลาโลนิคอฟผู้บัญชาการตำรวจชายแดนในคาตาลีถูกกล่าวหาว่าร่วมมือกับแก๊งลักลอบขนสินค้าและถูกตัดสินจำคุก สิบ ปีและทำงานหนักสำนักงานอัยการได้เปิดการตรวจสอบการทุจริตของตำรวจการสอบสวนของอีกหกคนที่เชื่อมโยงกับโลมินิคอฟและทางขวารัฐบาลแจกอพาร์ตเมนต์สำหรับหวยบ้านโอเคดีดีดีเกิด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 เดียวฮะคนไม่มีบ้านอยู่จะได้มีบ้านอยู่อะไรแล้วก็นี่อะไรเพื่อนมาเดสหายเพื่อนร่วมงานผมเปล่า คนตำรวจผู้เฝ้าชายแดน เอ้ยเพื่อนสตวกชวานสวีโต
Vajvasidu.
อ่าเดสปาซิโตเพื่อนขอบใจป่ะได้เวลาเข้านอนแล้วก็ไปอีกวันหนึ่งครับผมเพราะนี่แค่วันแรกผมก็เสียเวลามาเกือบสิบนาที <laughs> ไปพักผ่อน วันแรกจบไปครับผม ยอดวันนี้ได้มาสามร้อยยี่สิบห้าเหรียญสามสามเป็น วัน วันเดียว เก้าพัน วันไหนเบื่อๆก็ต้องไปเป็นตำรวจชายแดนละ เอาล่ะมา วันที่สอง สวัสดีสหายฉันชื่อยูริเพลอฟฉันเป็นรองผู้บัญชาการและจะเป็นผู้นำฝึกในวันที่สองของคุณ เมื่อเร็วๆนี้เราได้สังเกตเห็นกิจกรรมที่เพิ่มขึ้นของผู้ลักลอบนำเข้ากลุ่มโอมาเลคาลอฟ โชคดีที่หน่วยข่าวกรองของเราได้ลงมือปฏิบัติการบลาบลาบลาแล้วก็เราได้ข้อมูลที่จำเป็นมาด้วย เอาล่ะแต่ก่อนอื่นไปดูตรงบอร์ดข้อมูลกันก่อนโอเค <coughs> บันทึกแต่ละรายการเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้ลักลอบนำเข้ารายหนึ่งค้นหาทุกคนที่ตรงกับคำอธิบายและจำไว้ว่าห้ามไม่ให้มีของเถื่อนข้ามพรมแดนได้เด็ดขาดเอาละเริ่มก็เลยเรียกรถคันแรกเพื่อตรวจสอบ โอเครับทราบรับทราบสหายจุกจิกขี้บ่นไว้เองเป็นบอสกูหรือไงฮะเฮ้ย เอาละสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่อาคาเดีย วีระชัย สวัสดีครับผมเป็นชายลักลอบนำของผิดกฎหมายเข้าหรือเปล่า โอ้ดูเหมือนว่าจะมีผู้ต้องสงสัยอยู่ที่นี่ทำให้เขาลงจากรถเพื่อค้นหาห้องโดยสารโอเคก็ให้มันลงจากรถเพื่อค้นหาห้องโดยสาร เอาล่ะเชิญลงมาจากรถครับผม ผมต้องไปไล่มาจากอีกฝั่งหนึ่งใช่ปะ
Не мадро это дурак.
ไป
Не два чарачмы.
ชู ชู
Kontrabanditele paznočno ich kryjówku.
แล้วก็พวกลักลอบแก๊งนี้จะทำเครื่องหมายด้วยสัญลักษณ์ตรางูใช้ไฟ ยู วี ส่องจะได้เห็น โอเค
Wy posukati znaków kontrabandu ać eno siedzenia.
หาป้ายบนเก้าอี้นวมตัวใดตัวหนึ่งอ่า เฮีย เฮียไม่แน่ใจนะว่าเฮียรู้เห็นเป็นใจกับเขาเนี่ย ทำไมมึงรู้มากจังวะ
Pochwyćta ostrak za pastolu.
ตอนนี้อ้อนี่ไงนี่ไงนี่ไงเอาล่ะเราต้องเอาของเถื่อนออกมาหยิบมีดออกมาจากโต๊ะอย่างนั้นเหรอ Where is โต๊ะ โต๊ะอยู่ไหน ปึ๊บ อืมแล้วก็ไปเลื่อดู
Robi rozrywati obiwecko siedzenia.
ใช้มีดเพื่อตัดเบาะนั่ง เอาล่ะ อ่าบอสเบาะคงไม่ต้องตัดหรอก จ้วงไอ้นี่เลยจะได้จบจบมองตากูดีๆเพื่อน เอ็ง แอบเอาของผิดกฎหมายเข้ามาหรือเปล่า นะ เอ้า อันนี้พูดตรงๆเลยผมไม่รู้ว่ามันจะสวิงใส่คนได้ เฮียประเภทนี้มัน โอ้โหเริ่มใหม่เลย เออ บาปกรรมมีจริงเอ่อเพราะว่าผมไม่ควรเป็นคนที่ถืออำนาจไว้ในมือครับผม เพราะดูจากที่ใช้เมื่อกี้แล้วอ่าอันตราย โอเค หมดอะไรเพื่อนกูพยายามจะหาของผิดกฎหมายเออท่านนี่ไม่มีของผิดกฎหมายกูคงไม่ต้องเอามีดปาดหรอก อ่า อ่าโคกเต็มเลยอืมเอาล่ะต่อไปก็เป็นใต้กระโปรงเพื่อน ไม่รอดแล้วแหละวันเนี้ยเฮ้ยทำไมผิดที่ว่ากูจ้วงมึงแล้วกูต้องเริ่มใหม่นะ เอาล่ะเช็คสิตรงนี้นี่ไงโจงครึ้มเลยนะเพื่อน
Ale i wy madre arestnąć eto bydlok.
จับไอ้เวรนั่นได้แล้วอ่ารับทราบแล้วจับมันยังไงอ่ะ เอามีดควงเข้าที่หน้ามันหรือเปล่า เอาล่ะ เพื่อนคุณถูกจับ เอ็งพาเพื่อนมาด้วยเหรอเพื่อน
Atayu siem rachowy.
ไม่ต้องบ่นเอ็งเอาของผิดกฎหมายเข้ามาเองนี่ถือว่าดีรอดไปได้เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะหาเพื่อนมาอยู่ด้วยโอเคนะห้ามเล่นตุกติกและห้ามเล่นเก็บสบู่ด้วยกูยึดสบู่ออกมาจากข้างในละเอาไว้อยู่ในนั้นสำนึกความผิดไปแล้วกัน ฮะ ทีนี้ก็ในห้องนี้ที่เก็บของที่ยึดมาได้อ่าฮะ ปึ๊บ แหม แล้วมันก็มาอยู่ตรงนี้เยี่ยมครับผมเฮ้ยเกมนี้ทำมาดีอยู่วะเนี่ย เอาล่ะน่าจะสนุกเลยแหละรอบนี้ ต่อไปก็คือช่วยเจ้าหน้าที่มาคีภูเก็บกวาดพาหนะยานที่เหลือโอเค ฮัลโหลเพื่อนมาช่วยเอารถไปจอดได้เปล่า เก็บกวาดหน่อยดิ โอ้ ทำงานไวว่ะ เมื่อกี้หน้ามืดไปวูบเดียวมันเก็บเสร็จแล้วคุณสามารถทุบส่วนที่แข็งได้โดยใช้ค้อนขวานทำให้คุณเปิดลังและถังรถได้โอ้โห ผมต้องใช้ชะแลงกับขวานแล้วก็ ฟอก อุด ผมเข้าใจว่าขวานกับชะแลงเนี่ยเอาไว้เปิดลังอยู่นะแต่อันเนี้ย เรากำลังจะไล่แวมไพร์ออกจากหมู่บ้านเหรอ ไอ้นี่คงไม่ต้องลุ้นหรอก <laughs> มีของผิดกฎหมายแน่นอน อะไรถ้าจำไม่ผิด อายุของคนขับสี่สิบแปดปี ไอ
Sole.
สวัสดีคุณผู้ชาย มึงอายุสี่สิบแปดปีหรือเปล่าเอาละขอดูเอกสารครับผม
Akrovrotaj.
รับไปแต่ผมมันก็คือมันก็คืออะไรหืม วันเกิด อายุสี่สิบแปดปี อืม วาเลนตี้กุ้นกิน ชื่อใช้ได้แล้วแต่คุณอายุสี่สิบแปดปีเป็นผู้ต้องสงสัยนะครับผม อ่ะ ลงจากรถมา
Obar, dobar. Midvać fundra ta je.
คุณจะไปพบอะไรที่นี่หุบปากเพื่อน กำลังตรวจอยู่ เราไม่มีหมาดมของผิดกฎหมายฮะ ผมต้องดมเองเลย ละกระโปรงรถ อืมดูซิ ไม่เลย ไปไกลๆ <laughs> ไอ้ไม่ชอบเหรอฮะ นี่แน่ เนี่ยมึงทำอะไร จิ้มรถเองไงเพื่อนนี่ไงงู ของผิดกฎหมายไงหยาบคายซะด้วยบอกไว้ก่อนเลยเพื่อนนอกจากเองจะได้นอนในคุกละรถเองก็ได้นอนในโลงศพด้วยเป็นไงล่ะนี่ คิดว่าเนียนเหรอใช่ใช่ผมมีอันนั้นแล้วอีกหน่อยรับเงินนี้แล้วปล่อยผมไปเถอะ แม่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  นี่เลย อย่าคิดว่ากูจะรับข้อเสนอถึงกูจะเป็นตำรวจเถื่อน ชั่วช้าปากหมาสามานแต่กูก็ไม่รับตังใต้โต๊ะ อ่า นี่อีกอันหนึ่ง นอนในคุกให้อิ่มเลยเพื่อนอ๋อแล้วก็ฟอกฟอก เกี่ยวกัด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 
Alać meno.
เอ้า ผมตีจนขวานแตกเลย <laughs> โอเคมันคงได้รับบทเรียนพอแล้วแหละ
Kurwa durasz. Alać meno.
ไปไปนอนคุกสะใจพอแล้ว
Barasto, ślipka.
ไอ้นั่นได้เพื่อนนอนแล้วครับผม เอาละทั้งคู่ อยู่ในนี้ระวังด้วย อย่าลืมล่ะว่าในนี้ไม่มีส้วมถ้านั้นถ้าเกิดจะอึถังนั่นเป็นความหวังสุดท้ายของพวกเองโอเคนะเอาล่ะก็ในเมื่อไอ้สองคนนี้อยู่ในซังเตเป็นที่เรียบร้อยครับผมผมต้อง make sure ว่าเราจะไม่มีขนมปังหล่นเข้าไปข้างในฮะไม่งั้นวิลเลเจอร์สองตัวนั้นมันจะปั๊มลูกมาทันที ต้องระวังฮะอันตรายของกลางใส่ในตู้ แล้วก็ปิด เรียบร้อยอ่า แม่การเป็นคนดีนี่มันลื่นเริงซะจริงเอาล่ะช่วยเก็บซากรถหน่อยสิสหาย อ่าเยี่ยม ไปแล้วฮะ แล้วก็เหมือนว่าผมจะไม่โดนปรับอะไรด้วยทั้งที่ผมทำขวานแตกไปเลย แล้วนั่นคือทั้งหมดของวันนี้พักผ่อนเถอะพรุ่งนี้ผู้บัญชาการจะมอบหมายงานให้คุณอีกโอเครับทราบ ไอ้ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว กูกูลากตีนเลย อย่าได้โปรดอย่าให้ได้เล่นใหม่อย่าให้ได้เล่นใหม่ please ไอ้โป๊กไอ้ควาย อ่ะกลับมาเจอไอ้สองคนนี้ใหม่ครับผมอ่าแล้วก็ฝากเตือนผมด้วยฮะว่าอย่าไปตีถังแก๊สหรืออะไรก็ตามที่ระเบิดได้ในสูตรเกม เอ พี เอส ทั่วไป ผมก็นึกว่าระเบิดไม่ได้ก็เลยไล่ตีทุกสิ่งทุกอย่างเลยเผื่อเจอแบบ สมุดลับ Easter egg อะไรอย่างงี้ อ่า เอาล่ะเสร็จงานแล้วครับผมวันนี้ พักผ่อนเถอะโอเคเฮ้ยแต่ว่าวันนี้เราได้แฉลงมาแล้วเราน่าจะงัดเข้าบ้านพวกนี้ได้ละแฮะ โอเคก็น่าจะหมดแล้วแหละ แต่จะว่าไปผมแทงพวกนักโทษขา ห้องขังได้ปะ น่าจะได้นะถ้าเกิดเดาแล้วตัดสินจากอิสระที่เกมนี้มันให้ผมแต่ก็อย่าเลยเดี๋ยวได้เล่นใหม่อีกเดี๋ยวยาวอีกฮะวันนี้ผมกะจะเล่นแค่สามวัน เดี๋ยวมันจะนานเกิน ไป เข้าสู่อีกวัน เข้าสู่วันที่สามครับผม หลอยเราจะเป็นต้องเพิ่มพื้นที่ว่างที่ฐานชายแดนดังนั้นวันนี้คุณไปลุยกันเลย หน้าที่ของคุณคือส่งนักโทษไปที่ค่ายแรงงานและส่งของเถื่อนที่ถูกสกัดกั้นไปยังฐานตำรวจขั้นแรกมาจัดการกับพวกนี้กันก่อนเข้าไปในห้องขังและย้ายนักโทษทั้งหมดไปยังรถตำรวจ โอเครับทราบบอส เฮ้ยโอ อย่าให้กูเปิดเข้าไปแล้วเจอวิลเลเจอร์เด็กมายืนฮะอยู่แถวนี้นะ โอเครอดครับผม ผมไม่ได้ให้ขนมปังมันเมื่อคืนเอาล่ะไป ย้ายไปที่รถตำรวจไปว่าไปเลย เอาละฝากนายสองคนดูที่นี่ด้วยละกันสหายทั้งคู่ยังไม่รู้หรอกว่าพวกเองชื่อว่าอะไรอ๋อ สวัสดีเพื่อน
Dajcie Wariszu komandiru.
ช่างซ่อมอืม โรงตำรวจนี่คือโรงตำรวจซ่อมสิ่งเสียหายโอเคเฮ้ยเดี๋ยวมีของเสียหายได้ด้วยเหรอ อืม แสดงว่า เราอาจจะโดนบุกได้โอ้แล้วดูนี่สิขวานใหม่เกิด จะว่าไปเองช่วยซ่อมอุปกรณ์ได้ปะ นบไม่ได้เอ๊ะ ไม่เป็นไรเอาละ ลาก่อนสาวๆทุกท่านอึ๊บ โลกต้องการเจ้าหน้าที่ที่ฉลาดหลักแหลมและหน้าตาดีฉะนั้น ขอตัว ตอนนี้เราอยู่ที่ตรงนี้เราต้องอ้อมไปทางขวาแล้วก็ตามทางไปเข้มทางขวาแล้วก็ตามทาง อาล่ะประธานโทษครับผมขอผมไปก่อนฮะ เออนั่น อะไรโอ้โอ้โอ้ตาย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  ไล่สองตัวนั้นมันคุยอะไรกันข้างหลังอ่ะเฮ้ยเพื่อน ห้ามคุยกันข้างหลัง เดี๋ยวก็ท้องหรอกโอ้ตายตายตายขอตัดหน้านะสหายเออยังรอดอยู่ อันนั้นคืออะไรอ่ะ อะไรแป๊บนึง เจอที่น่าสนใจฮะ โอเคเอาจอดหลบท้ายไว้ตัวนี้ก่อนใครขับชนก็เรื่องของมัน รถอยู่ในการหยุดนิ่งแล้ว อ่ะตรงนี้ คือที่ไหน อืม สถานีไฟฟ้าอะไรสักอย่างเหรอ โอ้ อืมอ่ามีบางอย่างแปลกๆแฮะ โอ้ตรงนี้ฟันได้ ฟันได้กับผีสิอะไรแต่ผมต้องจำไว้ครับผมว่ามีที่ให้ใช้ผู้โอ้ อาม ขอโทษครับผมเออรถเสียรถเสียใจเย็นใจเย็น โอเค ไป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 ก็ได้ไปก็ได้ บังเอิญรถเสียครับผมทุกคน ผมไม่ได้จับ พายุขวานทำให้ต้นไม้หล่นลงมาเอาล่ะทีนี้ก็ได้เวลาผมแล้วทีนะไม่ต้องรอให้ไอ้นั่นบอกฮะกูจัดการเองได้ ทำได้ดีตอนนี้กลับไปที่รถ จ้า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 บอส เอาล่ะถึงแคมป์คนงานละ คาลิคาตาคา labor camp แคมป์แรงงานอ่าเอาพวกนักโทษมาใช้แรงงานสินะ ดี smart เพื่อน อย่างน้อยก็ไม่กินงบประมาณหรือว่าภาษีฟรีๆเอาละลงมา พวกขยะ ออกมาพวกอาชญากร ถ้าเกิดเข้ามาที่นี่แบบดีๆเองคงไม่ต้องมาอยู่สภาพนี้หรอกสวัสดีทหารฉันจ่าสิบเองมาละลอบรับผิดชอบในหนุ่มนี้แต่แต่พักยอมคดีความกับพวกอันธพาลการผลิตหินของพวกเราก็เลยเริ่มต้นขึ้นอ่าฮะอ่าฮะ yes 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 เพื่อนอะไรขอย้ายนักโทษ เมื่อกี้ ขนาดพยานยังเมินกูเลยเพื่อนเมื่อกี้เองเห็นเหมือนกันใช่ปะ รถนั้นพังไม่ใช่ความผิดกูใช่ปะเนี่ย อ่า หวังว่าดีๆเขาคงไม่ปรับโทษฐานที่ผมทำให้รถมันลอยได้นะเมื่อกี้เห็นปะเพื่อนเมื่อกี้เห็นปะ เอาไม่รู้เรื่องอีกเจ็ดเค ชิหายแล้ว รถสภาพดูไม่เป็นรถเลยอ่ะ คือถ้าโดนปรับรถคันหนึ่งติดตังที่ได้มาเจ็ดร้อยเหรียญนี่เรียบร้อยเลยนะไปหมดเลยนะเออสตาร์ทติดปะวะ โอเคสตาร์ทติดอยู่ฮะค่อยชั่ว เออ โอเค <laughs> มีปุ่มฉุกเฉินอ่าค่อยโล่งใจหน่อย อ่าขอประทานโทษคุณรถขนของคันบางเอฟที่จู่ๆมา spawn ข้างหน้าครับแต่นี่เหตุฉุกเฉินจริงๆจู่ๆรถผมก็ผีสิงแล้วก็กระโดดขึ้นฟ้าแล้วตีลังกากลับลงมาเลย อะไรอะไรไม่ขวางทางแล้วไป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 ต่อไปต่อโอ้โหทำไมแต่ละที่มันไกลกันจังเลยวะเนี่ยตรงนี้ บรรยากาศก็น่าอยู่อยู่หรอกแต่ถ้าเกิดมีฆาตกรลองเอ่ยลอยนวลขึ้นมาทำไงเนี่ย กูนี่แหละฆาตกรลอยนวลขับดีๆไม่เป็นละเพื่อนฮะมองทางขับทีหลังมองทางด้วย แน่จริงลงมาเจอกันดิเฮ้ยเอาล่ะถึงที่หมายแล้วครับ อ่าทีนี้ก็ใช้พวกที่ซื้อมาใหม่ เอาล่ะ ปึ๊บมาลุ้นกันว่าใครซุกอะไรไว้ตรงนี้ครับผมอืม อ่า อ่าถ้าไม่มีใครเห็นนี่กูรวยเลยเนี่ยแต่ไม่ฮะผมเป็นตำรวจดีมีจรรยาบรรณ เอาละเก็บมาละอ้าวแล้วไม่มีในกับ อย่าบอกนะว่าได้ เมื่อกี้คือเงินจริงไม่ใช่เงินปลอมเหรอ แล้วแบบ เราจะเก็บไว้ใช้หมดเลยใช่ไหม ไม่มีใครเลยทั้งสิ้นโอเคนะเอาล่ะก็ในเมื่อเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจู่ๆทุกคนภาพตัดไปครับผมฉะนั้นรอบนี้เรากลับมาที่ฐานตำรวจแล้วมารายงานกันดีกว่าเมื่อกี้เราไม่เจออะไรทั้งสิ้นเนาะ โอเคเฮ้ย what's up เอ็ดดี้วันนี้เป็นไงบ้าง เอาล่ะไปคุยกับเจ้าหน้าที่บาโคอฟแล้วก็เอาของเถื่อนทั้งหมดให้เขาโอเคของเถื่อนทั้งหมดใช่ไหมของเถื่อนที่อยู่ในหลังรถทั้งหมดใช่ไหมไม่นับของเถื่อนที่เราเจอเมื่อกี้เนาะ โอเคของเถื่อนทั้งหมดที่ยึดมาได้ครบแล้วเพื่อน ตรงเอกสารไม่มีอะไรหายโอ๊ะแล้วก็ ของซุกพัวด้วย เฮ้สวัสดี โอ้ในที่สุดคุณคิดว่าคุณไม่มาแล้วเนี่ยฉันชื่อนาโคนอฟเป็นผู้จัดการโกดังนี่โปรดจำไว้ว่าสินค้าผิดกฎหมายจะต้องเป็นตกเป็นของฉันเท่านั้นอย่าแม้แต่จะคิดขายเชียว โอเครับทราบเพื่อนผมเป็นตำรวจมีจรรยาบรรณ เชื่อและไว้ใจได้ไม่มีอะไร ผิดกฎหมาย อยู่ในตัวคุณทั้งสิ้นเอาละต่อไปก็ขับกลับไปที่ชายแดนกัน แล้วก็หวังว่าผมคงไม่ต้องตรวจด่านชายแดนแล้วนะเพราะถ้าเกิดให้ตรวจต่อนี่คงจะหมดเวลาแล้วแหละ อ่ะแล้วใครปิดประตูอีก ผมโดน sabotage โดยเพื่อนร่วมงาน เวรกรรมเปิดประตูสิเด้อนั่น เออเอาละ ทางไกลแล้วเกินเออ มีเพลงอะไรบ้างในวิทยุเนี่ย อืมใช้ได้ เอาละ แต่ว่าถึงแล้วฮะ คงต้องปิดไปก่อนแล้วก็เข้าไปนอนพักแล้วเออแต่ดีว่าเกมนี้เราไม่ใช่ต้องทำแค่นั่งเฝ้าสถานีตลอดเวลาเรามีอย่างอื่นให้ทำด้วย เกมนี้ลึกซึ้งกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยแฮะเอาละ คุ้มเงินละฮะก็ เดี๋ยววันนี้ผมจะนอน ผมผมนึกว่ากระป๋องลอยได้เดี๋ยววันนี้ผมจะนอนพักไว้ก่อนแล้วก็จะพักคลิปนี้ไว้พร้อมกับการนอนนั่นแหละครับผม ถือว่าผิดคาดมากเลยเกมนี้ตอนอ๋อตังมันติดลบเพราะว่าซื้อของตอนแรกผมคิดว่าเกมเนี่ยมันจะเป็นแบบเอ่อ จืดๆสั้นๆมีแค่แบบฉากเราตรวจแค่ตรงด่านแล้วก็อยู่ตรงนั้นทั้งทั้งปีทั้งชาติเหมือนกับเกมตระกูลนี้ที่เคยเจอมาก่อนแต่ว่าโอ้โหลึก ลึกจริงๆครับผมกับเกมนี้ฮะ Contraband Police ฮะตำรวจเถื่อน <laughs> เอาละก็ คลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้แหละครับผมขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอของผมนะครับผมถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมผมไม่ได้ทำคลิปแนวช้าๆเฉยๆแบบนี้มานานแล้วฉะนั้นถ้าเกิดทุกคนชอบก็กดไลค์ให้หน่อยครับผมผมจะได้ดูได้ว่าว่าเออเกมแบบนี้โอเคไหมหลังจากที่ช่องโตมาถึงได้ขนาดนี้ได้แล้วครับผมเพราะบอกตามตรงครับผมจำไม่ได้เลยแฮะว่าครั้งสุดท้ายที่เล่นเกมประเภทนี้ไปก็คือตอนกี่ sub ถ้าจะไม่ผิด สองแสน เองมั้งใช่ปะเอาล่ะแต่ก็ได้แหละครับผมขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอของผมนะครับถ้าเกิดชอบคุณ บอกไปแล้วดีกว่าสงสัยที่ดมรถไปเมื่อกี้ทำให้ผมดีดผิดปกติว่ะ